ขอทักทายคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ เรากลับมาพบกันอีกครั้งในรายการฝอยทอง by Aurora วันนี้วันที่ สิบหก มีนาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พบกับผมชวนัย อคพัฒนากุลผู้แนะนำการลงทุนจากทางบริษัท Aurora Trading ในวันนี้ก็เป็น episode ที่ เจ็ดสิบเก้า ของเราแล้วนะครับ และเช่นเคยครับ เรื่องแรกที่เราจะมาฝอยกันก็คือการเคลื่อนไหวของราคาทองคำแท่งหรือ Gold Spot นะครับ ที่วันนี้กลายเป็น sideway เรียบร้อยแล้วนะ คือมีกรอบค่อนข้างเล็กด้วยนะ ประมาณ สิบ เหรียญกว่าๆเท่านั้นเอง คือมีแนวรับอยู่แถวๆ หนึ่งเจ็ดสองสอง แล้วก็แนวต้านอยู่แถวๆ หนึ่งเจ็ดสามสี่ ครับ แล้วก็อย่างที่เตือนกันมานะครับว่าถ้ามันเป็น sideway เนี่ยเราสามารถซื้อขายตามกรอบแนวรับแนวต้านได้ แต่ก็ควรจะเล่นให้น้อยลงหรือ position เล็กลง เพราะถ้ามันหลุดกรอบสวนทางที่เราถืออยู่เนี่ยอ่ามันจะเจ็บหนักได้ครับสำหรับประเด็นข่าวที่จะฝอยกันในวันนี้นะครับก็มีเรื่องใหญ่แล้วก็เป็นน่าจะเป็นเรื่องบวกกับตลาดทองอยู่ด้วยนะครับนั่นก็คือคุณโจไบเดนเนี่ยเขาจะเริ่มนโยบายเก็บภาษีจากบรรดาบริษัทที่อยู่ในตลาดหุ้นสหรัฐแล้ว ซึ่งก็เป็นนโยบายที่เขาเคยหาเสียงเอาไว้ด้วยนะครับและการกระทำเช่นนี้เนี่ยมันแน่นอนครับว่ามันจะส่งผลกระทบต่อผลประกอบการของบริษัทที่อยู่ในตลาดหุ้นและแน่นอนละราคาหุ้นมันก็น่าจะแย่ลง ดังนั้นบรรดานักลงทุนเนี่ยโดยเฉพาะนักลงทุนสถาบันเขาอาจจะโยกย้ายเงินออกมาก่อนดีไหม แล้วเขาจะโยกย้ายไปไหนล่ะแน่นอนมันก็ต้องมีทองคำเป็นหนึ่งในนั้นด้วยแหละครับและหลังจากนี้นะเม็ดเงินที่เริ่มอัดฉีดแล้วนะครับขนาด หนึ่งจุดเก้า ล้านล้านที่อาทิตย์ก่อนเขาอนุมัติไปเนี่ยมันจะเริ่มปั๊มเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจละดังนั้นก็มีแนวโน้มว่าจะทำให้เกิดเงินเฟ้อตามมาดังนั้นก็จะเป็นผลบวกกับทองคำในระยะกลางต่อจากนี้ไปได้นะครับสำหรับเช้านี้ออโรราเรานะครับเราให้แนวรับไว้ที่ หนึ่งเจ็ดสองศูนย์ ถึง หนึ่งเจ็ดศูนย์ห้า แนวต้านที่ หนึ่งเจ็ดสี่ศูนย์ ถึง หนึ่งเจ็ดห้าศูนย์ stop loss เมื่อหลุด หนึ่งพันเจ็ดร้อย ครับและทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องราวของฝอยทองที่อยากจะฝากให้กับท่านผู้ฟังที่มีความสนใจในตลาดทองคำได้มาติดตามกันนะครับทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา สิบโมงเช้าสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนแล้วมาพบกันได้ใหม่ใน episode หน้ารับรองว่าเต็มไปด้วยสาระเรื่องทองที่ฟังง่ายราวกับขนมได้ในรายการฝอยทอง by Aurora สวัสดีครับ